โอ้พี่น้องครับขึ้นแห้งกว่าเก่าแล้วพี่น้อง โอ้ย ฟังเสียง โอ้ย พี่น้องครับ เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดอีกแล้วครับผมพี่น้อง ไฟไหม้พี่น้อง ไหม้ดงอีกแล้วครับไหม้ดงอีกแล้ว โอ้ย สี่เทื่อแล้วครับสี่เทื่อห้าเทื่อแล้วครับนี่ตั้งแต่ ลงคลิปที่แล้วไปนะครับ พู้นพี่น้อง ตอนนี้ก็ คนก็เข้ามาหลายอยู่ครับเพิ่นเพิ่นอยู่ข้างในแพง ไปลัดไฟนะครับบ่าวบอยก็ยืนลัดอยู่ข้างนอก เมื่อกี้นี่เพิ่งเพิ่งดับไปเพราะว่ามันมีสายไฟข้างบนเนี่ยครับผม พี่น้องอาจจะเห็นเป็นดำๆลางๆเป็นเส้นไปนะครับ มันเป็นสายไฟครับ ไล่ไฟตั้งแต่บ่ายสามครับผมพี่น้องไฟลัดไฟไหม้ครับ เบิ่งพี่น้อง อยู่หัวนาครับวันนี้เพราะว่ามันเหลืออีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งที่ไหม้ไหม้ไปก่อนหน้านั้นไหม้ไปแล้วนะครับ เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นี่คือฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เถียงเถียงหนึ่งเพิ่นก็สิอยู่หม้อง หม้องแสงไฟอะครับผมแล้วเถียงหนึ่งก็สิอยู่หม้องแสงไฟพู้นครับถัดไปอีกนะครับ มีสองเถียงครับผมพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาคือกันกับบ่าวบอยนะครับก็มาลัดซอยกันครับ พี่น้องเพิ่นพวกทีมงาน ผู้ใหญ่บ้านนะครับพวกพ่อผู้พ่อผู้ใหญ่บ้านพ่อผู้ซอย แล้ว ลูกบ้านนะครับผมพี่น้องเพิ่นก็มาซอยกันหลายคนอยู่ครับอยู่ข้างในครับ นี่คือฝั่งทางนี้ครับไหม้ไหม้ไปแล้วเด้อครับผม ฝั่งทางนี้คือไหม้ไปแล้วครับผมพี่น้อง ไหม้ไปแล้วดับไปแล้วครับ พู้นลามไปพู้นครับบัดนี้ โอ้ ฟัง ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียงมัน แถวนี้ป่า เพราะว่ามันเป็น เป็นดงครับ ดงเห็ด ดง ดงเก็บเห็ด เก็บ อ่า พวกหาของป่านะครับ เพิ่นกำลังดับไฟก็มีครับผม ดับไฟลัดไฟไว้ครับพี่น้อง พี่ พี่ขันก็อยู่บ่เป็นด้วยบัดนี้
มันเมื่อยย่านย่านไฟใจที่ว่าบ่หอนเมื่อย
เป็นหยังย่างมานี่บ่
โอ้ ย่านแม่น โอ้ย เคยเจอมาแล้วนะก่อนที่อยาก
ฝั่งข้างบนนั่นก็เป็นคันคูครับ คูสาที่มีแสงไฟครับ เพิ่นยืนอยู่ อ่า เทิงคูสาหนองสาครับ ฝั่งนี้ทางนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ กำลังสิเฮ็ดแนวกินนะครับ ไฟไหม้แต่มื้อวันนี่ครับ อันนี้มันลามมาครับ ลุกบึ้ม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 บาดเดียวครับ ไหม้แต่บ่ายสามครับผมพี่น้อง ได้ยินพ่อผู้ใหญ่เพิ่นเว้าโทรศัพท์ว่า ตั้งแต่ อ่า ช่วงบ่ายสามจนฮอดตอนนี้นะครับ หกชั่วโมงแล้วนะครับ ตั้งแต่ดับ ดับไฟอยู่นี่นะครับ เพราะว่าข้างหลังบ่าวบอยนี่ก็เป็นนาครับ นา ถ้าข้าม ข้ามฟากข้ามถนนมานี่ก็แม่นนะครับ
เขตก็ไล่มานั่นก็ไล่มา มาผู้ทรงนี่นี่เมื่อนี่เขาจับติดดาวเทียมได้อยู่กลุ่มหมู่บ้าน เขตตำบลต้องทราบว่าให้ลงมาลงให้ประชาสัมพันธ์เรื่องให้มีการเผาอยู่นี่ เรียนท่านผู้นำและท่านอคม รบกวนสร้างการรับรู้เรื่องการจุดเผาในพื้นที่การเกษตรด้วยนะครับ วันนี้ดาวเทียมจับความร้อนเผาในพื้นที่นาข้าวตำบลหนองช้างใหญ่ได้อีกครั้งแล้ว เคาะแล้วค่ะปรากฏข้อมูลออกมา ดังต้นค่ะขอบคุณค่ะเกษตรนี่เป็นผู้ไล่มาก
บัวว่าดับ
ก็เลยแจ้งให้เขานี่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 
เจ้าไผแล้วสิจูดเฮามาสิ
บัวว่าดับ
นี่
ไปจาก
เออ บ่บ่มีผู้ใดเฮ็ดเดะ
เออไม่ผู้
นี่
เออ
ใดเฮ็ดเด้เกษตรกับพ่อเกษตร
เขาแจ้งมานี่นี่เขาว่าดาวเทียมจับความร้อนได้ตั้งแต่ตอน
บ่
ตอนกลางเว้นว่าสัตว์แม่นเออ
แต่บ่ายสามผลไฟลุกน่ะ
บ่
ตั้งแต่
แม่น
นี่แม่นอีหลีล่ะนี่
ตั้งแต่บ่ายสามแต่บ่ายบ่ายพู้น
ที่เที่ยงที่พวกดาวเทียมจับเนี่ยเขา
บ่บ่
แม่น
ยิ่งไปให้ตัวจังหวัดผุนได้นี่ เขาว่าดาวเทียมเขาจับจากข้างเทิงผุนได้
อ๋อ บ่อ๋อ
ถ้าฟังผู้ว่าเว่าโลดแล้วเมื่อเช้าผู้ว่าประกาศพิกัดพิกัดอยู่หมองไหน
ไม่เห็นบ่
ความร้อนถ้ามันมีควันขึ้นความร้อนขึ้นนี่
บ่
ตัวดาวเทียมนี่มันยิ่งมันจับเขาส่งไปหาจังหวัด
ดาวเทียมสิ
มาจาก
ว่าอยู่
อ๋อ
แล้วว่าไผจูด
จุดไหนว่าอยู่พิกัดไหนผู้จับเบิด
ผู้ใจว่าคนจูดพันเห็นอยู่บ่บ้าน
บ่แล้ว
อยากเห็นคนจูดนี่นะ
เออโอ้ยใช่หัวมัน
บ้านใดวะติ
ปภ อบตหนองช้างใหญ่ร่วมตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วครับ ครับ เข้ามาร่วมตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วครับ
โอ้ยเหนื่อย
อ๋อผู้ใหญ่ครับเพิ่นกำลัง
คณะ
ไฟเมื่อย
เพิ่นกำลังประสานแล้วเพิ่นกำลังเว้างาน
ฮัลโหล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 เดี๋ยว
เกี่ยวกับ ไฟไหม้ครับผมพี่น้อง ว่า
อู้ยังลุก
ทางพ่อผู้พ่อผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยเพิ่นก็เข้ามาร่วมตั้งแต่เริ่มไฟเกิดเหตุขึ้นมาตั้งแต่ช่วงบ่ายสามเนาะ แม่นบ่ใส่เบิ่งหน้าแหน่นะ <laughs> นี่แล่นหน้าแล่นหลังอยู่เลยย้อนไฟนี่แหละเห็นหน้ากันยามใดบ่ได้เด้พี่น้องนี่ถามหาว่าไปดับไฟบ่ว่าซั่นเห็นบ่มันเกิดอีหลี <laughs>
โอ้ไปสิไปนอนรับเว้ย <laughs> เดี๋ยวมันไปยังไงไปสิไปนอนสิไปนอนรับ
นอนยังจะเว้นเถอะ
โอ้
ย่างเลาะอยู่บ่าวลุงก็ย่างเลาะอยู่พี่น้อง
นี่เลยไปใส่เลย นอนที่อยู่ ยังไข่ไปใส่ยังไข่แล้วสินอนแล้วอย่างว่าแรงยังไข่
โอ้พี่น้องครับขึ้นแฮงกว่าเก่าแล้วพี่น้อง โอ้ย ฟังเสียง โอ้ย ขึ้นมาอีกแล้วครับขึ้นมาอีก หมู่เพิ่นอยู่ข้างล่างครับแล้วก็มีมีหลายๆคนอ้อม อ้อมไปฝั่งขวามือนะครับอ้อมเป็นวงกลมนะครับเพราะเพิ่นสิไหม้มาตั้งแต่พู้นครับทางไฟ ตอนนี้ก็อ้อมเป็นวงกลมก็มาลัดอยู่ฝั่งที่นี้เพราะว่าฝั่งฝั่งทางนี้บ่ทันได้ไหม้ครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับฝั่งทางนี้บ่ทันได้ไหม้ครับ โอ้พี่น้องผม ฝั่งทางนี้บ่ทันได้ไหม้ครับ เพิ่นสิลามมาจั่งซี้ครับเพิ่นสิลามมาเรื่อยๆลามมาจั่งซี้ครับสิมาลัดลัดลัดไว้ครับผม หม้อไฟเขาเจ้า สายไฟครับข้างบน บางคนเพิ่นก็ออกมากันหลายแล้วครับเพราะว่า เพิ่นก็ก็ มีบ้านเพิ่นก็ทักไป LINE LINE กลุ่มในหมู่บ้านพี่น้องเพิ่นก็ออกมาเบิ่งกัน เรื่อยๆครับผม ตั้งแต่บ่ายสามครับพี่น้องเบิ่งไฟอยู่นี่ครับ ไหม้ โอ้ มันดับบ่ได้ครับผมพี่น้องรถดับเพลิงก็
ปีเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
จั่งใดล่ะครับผมเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่ามันอยู่คนละเขตคนละพื้นที่เพิ่นเพิ่นบ่มา เพราะว่าตำบลนี้ คนฮ้องแตกแซวๆครับข้างล่าง พออ่อนแล้วครับ หม้องใดมีหญ้าแห้งหลายเพิ่นก็สิบึ้มขึ้นมาใหม่อีกเที่ยหนึ่ง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านอ่าผู้นำเพิ่นว่านะครับผู้นำหมู่บ้านเพิ่นว่า อ่า ดาวเทียมเพิ่นจับสัญญาณความร้อนได้นะครับตำบลหนองช้างใหญ่ <laughs> บ้านหนองช้างนะครับ ฝีมือคนล่ะครับผมคิดว่าเป็นฝีมือคนจุดนะครับแต่แถวแถวนานี่บ่มีผู้ใดจุดดอกครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้เกิด เกิดไฟแบบนี้ขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นนอนอยู่นำไร่หัวไร่ปลายนา ก็มีแต่คนที่สัญจรไปมา คนข้างนอกจั่งซี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาหาอยากหากินบ้านอื่นเพิ่นก็เข้ามาเส้นนี้เส้น อ่าทางนาบ่าวบอยนี่นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ